สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียว แนวทางของวันที่ 20จะเดือน 11 พฤศจิกายน 2567จ้ามื้อนี้เป็นวันพุธเนาะจ้าก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้เนาะก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนนะจะผลของวันจันทร์จ้าวันที่ 18จ้ะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้ะ แนวทางของเฮาจ้ะ ให้ไปที่เด่น 0 วิ่งรูดจ้ะสำหรับเม็ดเดียวลาวพัฒนาวันที่ 18สำหรับผลจะ 6 ตัวคือ 40 28 10สำหรับเลขล่างแอดจอยขอสรุป 2 แบบเนาะพี่น้อง FC แต่ละพื้นที่อาจสิแตกต่างกันไปเนาะจ้ะอันนี้คือบัวกันเนาะ สำหรับล่างชุด 6 ตัวคือ 40 40 เข่า 0 4จะอันนี้คือล่าง 6 ตัวเด้อจ้ะเด้อ เด่น 0 วิรุด0มาจ้า สำหรับ 2 ตัวล่างสุด 4 ตัวจะทั่วไปนั่นคือของเฮานั่นเองเนาะก็คือ 28หาพลาดไป สำหรับ 3 ตัวบน 810 2 ตัวบนคือ 10สำหรับ 10เมื่อนี้จับคู่พลาดไปน้องเอจอยตัดออกไปน้องจะโอ้โหเขาเด่น0วิ่งรูด0จะตัด 01 เขามา 01จ้า สายวิ่งสายรูดก็เฮาจะนำ0ไปวิ่งไปรูดก็คือปัง 10 บนจ้าส่วนตัวประกบคู่นี่คือมาหลัง 6 ตัวเนาะสำหรับตัวที่แอดจอยจับคู่ได้เนาะจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวจ้า สำหรับเม็ดเดียวสิว่าเน้นวิ่งรูดเลยก็ว่าได้เนาะ โอเคสำหรับผลสรุปลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 18 ก็คือตามนี่เลยจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมสูตรลักนี่เนาะ ให้ไปที่เด่นมากคูเด่นคูเด่นนี่คือนอนมาเลยเนาะจ้ะวันที่ 18 จะให้ไปที่เด่น 1 กับ 0 วิ่งรูดมาคูเด่นเต็มเต็มสำหรับตัวประกบคู่นี่ แอจอยขามไปเนาะ1001โอ้โหมากคูเด่นเต็มเต็มเลยสายวิ่งสายหลุดกันทั้ง 1 ทั้ง 0 มาเด้งเด้งจ้า สำหรับตัวประกบคู่ของเราก็คือเขาล่าง 6 ตัวเนาะอย่างที่แอดจอยบอกไปเนาะจะสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรล่างนี่คือแอดจอยมัก1001เนาะว่าถ้ามักถ้าชอบคู่เด่น1001ให้ตามด้วยเนาะจะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักจ้ะโอ้โหก็ถือว่ามีคนตามอยู่เด้อจ้ะ สำหรับ วันที่ 20มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะ วันที่ 18เห็นกรีดการ์ดกรีดการ์ดกันเข้ามาอยู่เนาะ ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางกับแอดจอยด้วยละกันเนาะจ้ะจากได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้ามีรุดจะผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะแอดจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรจ้ะแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจคอยตามจ้ะ สำหรับเม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่เด่น 9 วิ่งรูดจ้ะ เด่นตัวเดียววิ่งตัวเดียวฟันไปตัวเดียว สายวิ่งสายรูด ถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ จับให้เป็นแนวทางแปดคู่คือเก่าจ้ะ 90 มื้อนี้ได้ 9 91 92 93 94 95 96 97 จ้ะ สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักนี่คือ เด่นวิ่งรูดสองตัวเนาะ ยังเหลืออีกตัวนะจ๊ะ แต่ว่าแอดจอยเลือกเอา 9 มาวิ่งมารูดเป็นลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะจ๊ะ ถ้าบ่มักเด่น 9 วิ่งรูด 9 ก็คือเข้าไปรับชมอีกสูตรได้เนาะจ๊ะ ว่าแอดจอยให้เด่นตัววิ่งรูดตัวใดแน่เนาะจ๊ะ บางเทื่อบางครั้งแอดจอยก็จับเลขเด่นมาวิ่งมารูดสูตรเม็ดเดียวพลาดไปคือกันเด้อ บางเทื่อบางครั้งก็จับได้ก็ปัง จับเด่นบ่ได้ก็คือพลาด สำหรับเม็ดเดียววันนี้ 9 ขอเน้นไปที่ 95 92 93 ตามด้วย 97 จ้ะ โอเค เห็นชัดอยู่เนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ค่ะ ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้า เผื่อมีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะจ้า มื้อนี้ก็ค่อยมาปังๆ ค่อยมาเด้งๆ ละกันจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า